บทที่เจ็ดถึงบทที่สิบเอ็ด พุทธานุสติ ธัมมานุสติ สังฆานุสติ จินดามณีปิยังมันตัง และบทสักกตวา อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังฆาสังโฆนังอุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหังปโพนตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัทธุโนทีปัง กาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสักโกปัจฉังทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเต สักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริราหูปสมนังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปะสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูปะสเมนตุเต อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสะยุคานิ อัฏฐะปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชะลีกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพนตัญจะ มหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกิญจิเทโว เยสโกปัจฉังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโต ภะวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนา พหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวะมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริราหูปะสมนังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปะสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพโลคาวูปะสเมนตุเต อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโตโลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถาเทวะมนุสสานังพุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสะยุคานิ อัฏฐปุริสปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพนตัญจะมหาราชาตวังมังโกสัทธุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโว เยสโกปัจฉังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเม สิทธิราภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหุงชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริราหูปัสสมนังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต